สวัสดีครับ ปรัชญาชีวิตโดยคารินจิบราน ถอดความโดยดอกเตอร์รวีภาวิไล หนังสือที่ภาษาอังกฤษมีชื่อว่า The Prophet นะครับ โดยคารินจิบราน สำนักพิมพ์ผีเสื้อนะครับ ผมชอบสำนักหนังสือของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะครับ เขาทำหน้าปก ได้น่าอ่านนะครับ โดยเฉพาะหนังสือที่มี character ของหนังสือเฉพาะ ครับ ซึ่ง ปี Butterfly Book นะครับ จะออกแบบได้อย่างสวยงามเลย น่าเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่เขาเรียกว่าหนังสือทรงคุณค่า นะครับ แม้ว่าในยุคปัจจุบันคนจะ อ่านหนังสือน้อยลง หนังสือถูกเก็บเป็นคอลเลกชันสำหรับบางคนบางกลุ่ม นะครับ แต่เสน่ห์ของหนังสือผมคิดว่ามันก็ยังคงอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีการที่เราเสพสื่อผ่านทางออนไลน์เนี่ยนะครับ ความคิดของเรามักจะถูก เขาเรียกอะไรอะถูก บิด ให้ต้องไปเสพอย่างอื่น เนื่องจากว่ามันเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วเราก็ต้อง เราลอง มีโอกาสเข้าถึงสื่ออื่นแหล่งอื่นที่เทียบเคียงได้ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ หลายๆครั้งการอ่านของเราเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับ ตัวเนื้อหาจนหลุดประเด็นสำคัญที่เราควรจะ ได้ รู้ในลักษณะทางลึกนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะจะค่อนข้างได้เปรียบตรงจุดนี้นะครับ โดยหนังสือเรื่อง The Prophet นะครับ ผมมีโอกาสได้อ่านเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ในสมัยที่ยังเรียนในระดับปริญญาตรีนะครับ หนังสือเล่มนี้ถูกพิมพ์มาหลายครั้งมากนะครับ เล่มหนังสือนี่มีหลายไซส์หลายขนาดมาก ผมไปเจอหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกที่ห้องสมุดวิทยาลัยครูอุบลราชธานีนะครับ รู้สึกประทับใจกับภาพวาดด้วยนะครับ ผมสนใจเรื่องศิลปะการ drawing การวาดภาพนะครับ แล้วก็ เนื้อหาในหนังสือเรื่อง The Prophet นะครับ เป็น หนังสือคล้ายๆกันหนังสือกึ่งปรัชญาแล้วก็เป็นคำสอนด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมให้ความสนใจนะครับจำได้ว่าตอน ตอนนั้นนะครับอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเขา หมายถึงผู้เขียนนะครับ ท่านคาเลนยิบรานเนี่ย ช่างเปรียบเทียบเปรียบเปยกับสิ่ง ชีวิตมุมมองชีวิตเนี่ยเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ สะท้อนออกมาด้วยภาษาที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นภาษาที่ ธรรมดา แต่แต่ก็ลึก ลึกล้ำพูดง่ายๆนะครับลึกล้ำรู้สึกว้าวนะครับกับหนังสือเล่มนี้แล้วก็อยากอยาก อยากศึกษา เป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ประกอบกับ มีวิชาหนึ่งสมัยที่เรียนปริญญาตรีวิชาวรรณคดี ก็จะมีการเปรียบเทียบเปรียบเปยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ผมบังเอิญไปเจอหนังสือ เล่มนี้ที่เป็นภาษาไทยนะครับเห็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยแล้วก็ได้ทราบว่าท่านอาจารย์ดอกเตอร์รวีภาวิไลเป็นผู้ถอดความแล้วก็ถอดความได้มาเป็นอย่างดีมากนะครับแล้วก็มีหนังสือที่เป็น ภาษาอังกฤษ อยู่ด้วยก็ก็ก็สนใจแต่ที่อุบลไม่มีสมัยนั้นนะครับไม่มีร้านหนังสือที่เป็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเลยครับก็เลย เอ่อ เขียนจดหมายไปขอพี่นะครับพี่สาวที่อยู่กรุงเทพให้ซื้อหนังสือเล่มนี้ให้หน่อย นะครับของที่สำนักพิมพ์ที่ในกรุงเทพนะครับก็โชคดีนะครับได้หนังสือเล่ม ที่เป็นของสำนักพิมพ์เพนกวินนะครับอันนั้นก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับหลายร้อยบาทอยู่แต่ซื้อมาเพื่อที่จะทำงานเป็น Final Project ก่อนจบครับผมศึกษาเรื่องการเปรียบเทียบของคาลิล จิบราน ในหนังสือ The Prophet นะครับแล้วก็ถือโอกาสได้เรียนรู้ ปรัชญาที่ซ่อนอยู่นะครับหนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือที่ ผมยกให้เป็นหนึ่งในหนังสือที่ เขาเรียกอะไร หนังสือ ที่ชอบนะครับแล้วก็หนังสือที่ เป็น แนวทางในการศึกษาทั้งภาษาอังกฤษนะครับปรัชญาแล้วก็เนื้อหาความหมายนะครับอ่านหลายครั้ง อ่าน สามสี่ ครั้งก็ยังหยิบมาอ่านก็ยังเป็นเรื่องใหม่อยู่เสมอนะครับ นั้นมีหนังสืออยู่ไม่กี่เล่มนะครับในชีวิตเราที่ เราอ่านแล้ว เรารู้สึกว่า กลับมาอ่านอีกทีก็ก็ไม่เบื่อ นะครับหนึ่งในหนังสือเขาเรียกเป็นหนังสืออมตะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เป็นหนังสือที่เราสามารถหยิบอ่านได้หลายๆครั้ง แล้วทุกครั้งที่เราอ่านเราก็จะได้ อรรถรส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายหรือนัยยะนะครับปรัชญา ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือซึ่งเราสามารถเอามาปรับใช้มาปรับความคิดของพวกเราแล้วมันก็จะเปลี่ยน มุมมองของพวกเรา ต่อสิ่งต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็น ความสนใจเฉพาะแต่ละบุคคลก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนอ่านหนังสือมีวัตถุประสงค์ที่ แตกต่างกันและก็ผลที่ได้รับก็อาจจะต่างกันด้วยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ว่า ตาม วิถีชีวิตแบบเดิมนะครับความเชื่อแบบเดิมก็คือช่วงก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับคนที่อ่านหนังสือเยอะก็จะมีโอกาสได้มุมมองใหม่ๆจากหนังสือเยอะมากขึ้นฉะนั้นการ อ่านหนังสือที่ดีแล้วก็อ่านได้หลากหลายนะครับก็ถือเป็นข้อได้เปรียบเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ในสมัย นั้นนะครับสมัยนั้นนี่ก็ไม่ไม่ใช่ว่านานมากนะครับแต่ว่า ในช่วงก่อนหน้านี้สัก สิบยี่สิบ ปีนะครับสักยี่สิบปีเอาอย่างนี้แล้วกัน ก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตลักษณะแบบนี้นะครับคนที่ได้อ่านหนังสือเยอะเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ รู้มากกว่าคนอื่น แล้วก็ เขาเรียกได้ว่า เป็นปราชญ์ นะครับ ในเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของคนในสมัยเก่าฉะนั้นการการที่คนอ่านหนังสือเยอะๆนะครับก็ก็ มันก็หมายถึงโอกาสด้วยนะครับในการปรับชีวิตตัวเองแล้วก็ โอกาสในหน้าที่การงานด้วยนะครับในสมัยเก่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ครับแต่ว่าพอพูดถึงหนังสือก็ก็ก็อยากจะ แตะแค่ว่ามันมีหนังสือหลายเล่มที่เราสนใจและหนึ่งในเล่มนั้นก็คือหนังสือของคาลิล จิบรานนะครับเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆนะครับ ครั้งล่าสุดที่พิมพ์เนี่ยนะครับเขาทำเป็นจะบอกว่า Pocket Book ก็ก็ ก็ใช่นะครับแต่ว่าเล็กกว่า Pocket Book อีกผมไม่แน่ใจว่าไซส์นี่คือไซส์อะไรนะครับเป็นปกแข็งเล่มเล็กนะครับราคาสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เขาจั่ว หน้าปกหลังไว้ว่าเมื่อความรักเรียกร้องเธอ จงตามมันไป แม้ทางของมันนั้นจะเป็นทางที่ขรุขระ และชันเพียงใด และเมื่อปีกของมันโอบรอบกายเธอ จงยอมทน แม้หนามแหลมมันซ่อนอยู่ในปีกนั้นจะเสียดแทงเธอ และเมื่อมันพูดกับเธอจงเชื่อตาม แม้เสียงของมันจะทำลายความฝันของเธอ ดังลมเหนือพัดกระหน่ำสวนดอกไม้ให้แหลกลานไปฉะนั้น เพราะแม้ขณะที่ความรักสวมมงกุฎให้เธอ มันก็จะตรึงกางเขนเธอ และขณะที่มันให้ความเติบโตแก่เธอนั้น มันก็จะริดรอนเธอด้วย นี่คือส่วนหนึ่งจากหนังสือ ในหน้าหลังนะครับที่พูดถึงเรื่องราวของความรักซึ่งในนี้มีเรื่องราวหลายเรื่องมากนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีโอกาสได้อ่านนะครับแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ควรจะเป็นหนังสือที่ท่านได้อ่านสักครั้งหนึ่ง นะครับส่วนท่านจะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงต่อไปก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่านี่เป็นมุมมองเป็น ความสนใจส่วนตัวแล้วก็ เขาเรียกอะไรความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันสำหรับตัว ผู้ พูดเองนะครับกับหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ยกให้เป็นหนังสือเล่มแรกที่จะเปิดซีรีส์ของการรีวิวหนังสือที่ชอบนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ น่าน่าจะเป็นตอนแรกนะครับถ้าขาดตก ประการใดก็ ต้องขออภัยนะครับหรือท่านมีในส่วนของหนังสือนะครับแต่ท่านก็มีหนังสือที่สนใจแตกต่างกันท่าน สำหรับท่านแล้วหนังสือเล่มไหนคือหนังสือที่ชอบหรือท่านไหนที่ชอบหนังสือ The Prophet นะครับหรือปรัชญาชีวิตชอบในตอนไหนส่วนไหนลองเอามาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการ เขาเรียกอะไรสะท้อนมุมมองของของแต่ละคนประสบการณ์แต่ละคนในการหนังสือเรื่อง The Prophet นะครับ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ